อ้าวเค้กดาวมงคล อันนี้พ่อดาวในไรหน่อยนี่บักดาว
หัวหน้าถ่ายคลิปด้วย
ห้ามห้ามเสกทรายนะเองเองเสกทรายเค้กเองเสียช่วยไม่ได้ด้วย
หัวหน้าดาวจำหัวหน้าได้ไหม
โอ้ลำพังเค้กก้อนนี้มีมูลค่าแพงนะ
อะไรนะหัวหน้า
เค้กก้อนนี้มีมูลค่าแพงนะ
แพงจริงเหรอ
แจ้งเป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่น
ครับ
จริงหรือเปล่า
จริง
หัวหน้าทำกับมือเหรอ
ไม่คนนู่นนู่นคนทำเลย
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
คนทำพอดีพาเขามาส่งเฉยๆโอ้นี่
โอ้ย มือมาบอกหัวหน้า
ไม่มีเลยนี่มา นี่มาเจอเท่าแก่
โอ้ย
เท่าแก่หมุน
หมุนที่หมุนจะให้เขาไก่เด้อเพราะคนป้าตาตางแดง
เออ
เข้าแล้วได้ไงไปพุ่นน่ะอาคามิน
ดาวดาวจ๋าดาว ดาวมงคล โอ้นุ่นพ่อใหญ่ทองใบ สวยงาม ดาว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  ดาวดาว ฮันแน่ เอ็ง เอ็ง เอ้ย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 ดาว เออเออเออ โอ้ไอเลิศ เดินอ้อมๆหน่อยแวะแวะเอ๊ะ เดินห่างๆมาหน่อยเดินห่างๆเดิน เฮ้ยเฮ้ยห่างๆหน่อย
เขาบอกว่าเอาของไปครอบให้เขาด้วย
เลิศเลิศ อ้วนอ้วน
ไอ้ เลิศ
รถงาม
เลิศรักเอ้ย
เขาได้ไปเห็นหน้าเฮ็ดยังไงอีกนั่น
เองเดิน เฮ้ยเลิศเลิศเลยเฮ้ยสายตาเองแน่ โอ้โหพ่อใหญ่ทองไว สวยงามตามท้องเรื่อง นู่นลูกพี่ พ่อใหญ่ลุน เข้ากล้องหน่อยไหม นี่เห็นไหมคนหล่อคนหล่อคนหล่อ เออช้างนอนหลับหนึ่งเชือก ถ้าตูมจังไดพนมดงรักคุณ
ปีแต่พ่อว่าว่าพี่บอยอยู่นี่คือบ่เห็นมากอะพี่บอยอยู่นี่ต้องมาทำไม ผ่านมานี่ก็ดีบ่
เขาให้พามาส่งเค้กให้ดาว ก็เลย ถือโอกาส ไม่ได้ตั้งใจเลยถือโอกาสมาพอดีเลย
ขอบคุณครับก็เล่นเล่น
เฮ้ย นอนเซ้ย
กำลังนอน
อันนี้ตกลงพ่อหรือแม่เนี่ยเดินไป ป้าพ่อใหญ่หมุน
ทั้งเมียทั้งผัวยาง
นี่คือสมอนโมกหอม
ทุกท่านนะคะ
เยอะ เอฟ ซี ที่ไหนตอนนี้
บอยด้วยสวัสดีจ้ามาเยี่ยมน้องนโมถึงบ้านนะคะ
สวัสดีอะไรเดี๋ยวยายร่วมแกก็ <laughs> เข้า นี่น้องนะโมโอ้ย ฝ่าเท้าขอน้อยๆ โอ้เล็บขาวดีเนาะ
พี่บอยได้เบิ่งกันไหลบ้านบ่
ฮะ
โอ้เฮาไหลอยู่บ้าน
บ่เบิ่งบ่ได้เบิ่งแล้ว
ดราม่า
ผู้ใด
One, two, three, come on!
ตกใจตื่นเองไม่เคยเห็น เซอร์ โอ้ งะโม โมเม เม กินอย่างเดียวโอ้ตั้งแต่มีลูกนี่เองใหญ่ขึ้นนะนี่ เป็นสาวแล้ว
มันลงตูเนาะมันท้องแล้วมันลงตู
เป็นสาวเลยแล้ว คืออีหลุนตะกี้เลย อีหลุนจะมีลูกทีเดียว
ก็แม่นเข้าไปสิ
ยากเลยยังไม่ทันได้ไปเยี่ยมเยียนเลยทางนู้น
เขาไปซื้อเล็กเกลือสรยุทธ์
เออ
เล็กบ่พ่อ
ทำทำโรงสร้างดิ
จ้า
ผู้ใดไปเฮ็ดให้
เตื้อยนะ
เตื้อยน่ะ
จ้า
โอ้ นะโม โมเอ้ยโม
เอาไปสั่งเล็กเพิ่มอีกนะ
โอ้
กินอย่างเดียว
คืออยู่นี่โมเมพอดีชื่อนี่เฮ้ย
เอาว่า
โม่
ว่าหลานอันนะโมกับโมกับมันเอาสำเนียงเดียวกันนะโอ้ยเดินตัวใดเนาะ
โมเมโมเมเรียกพร้อมกันเลยชื่อ
โนกับโมติ
โม
โมโนโมโนติ
อ๋อ นะโมวันนี้ดูนู่นปิกาจูออกแล้วเองนี่ ตื่นมาเยี่ยวยัง
ยังเลยหลังหลังเทียมือนึงมีมือนึงคุณนอนนอนคือคือเด็กนอนนอนเหี่ยวสิบนน่ะ นอนหลับกันเหี่ยวเหี่ยวเปียกมือ
ยังควบคุมร่างกายไม่ได้ นะโม เฮ้ยทางนี้
สนใจเลย
โม
พี่ลูกมาพี่มาพี่พี่
เออเออนะโมเอ้ยรู้จักไหมนี่ แอบดูตั้งแต่ยังอยู่ในท้องนั่น เอ๊ะเขาบอกว่าไม่เจอกันนาน นานขนาดไหนเออพ่อใหญ่คุณ
เดินหลังตั้งแต่
นายสวัสดีครับนายคูณโมกหอม
กี่คน
มาสามคนเขามาส่งเค้กก็เลยอาศัยรถเขามานำ
มันติดลงดาว
พ่อ
ครับก็เรียกวันดีเมซี่จะพี่ไหนเร็ว
เอ้โมไหมโม โมเอ้ย นะโม วันนั้นดูคลิปว่าแต่ตะลัดมานำ ไม่เห็นเห็นแต่ยาย
เออ
เออ
เราไปมาแล้วอยากเราเหลืองหัว
โมเอ้ย
มาพี่มาพี่
เอ้ย
โม่ไป
เอ้ย
เอาหนาเร็ว
โม โอ้ย
ไป เล่นดีใจแม่เล่น
เออ น่ารักเสียจริง
เลยพักไอ้
สวัสดีค่ะ
อะไรเมย์เป็นยังไง
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
เอ้ยเสียงเข้าคางเออ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะเมซี่ก่อนสวัสดีค่ะ
เออ
ห้องห้องห้องไว้นะ
เออ
เอ๊ะไฟอาบนี่เนาะ
เอาเลย
สวัสดีครับ
นะโม
ผมนิสัยดีอยู่ครับ
เองนี่ นิสัยดีอยู่
ผมเป็นนิสัยดีๆครับ ผมบ่เกเรครับ
เอ อ เออนั่นให้คำให้คูณเด้อ
ครับ
สมชื่อตะคูณเด้อ
อายุยาวยืน
เอออายุยาวยืน